รัชกาลที่เท่าไหร่รัชกาลที่เท่าไหร่มีคนตอบถูกเกือบหมดนะ แต่ไม่ได้คะแนน อาจารย์ที่ไหนครับ ที่ไหน ที่ไหน ที่ร้อยอีกล่ะ ที่ไหนต้องเรียนบอกกันพร้อมกันหน่อยรัชกาลที่ไหน รัชกาลที่ มีเงินนี้มีมูลค่าเท่าไหร่กี่บาทนี่ เก่งเดียวบาทนี่เนาะ เก่งเดียวป.2รู้หมดยังโม้อีกป.2รู้หมดอาจารย์ให้ไปให้ไป เพราะว่าเขากล้าโม้ป.2รู้หมดบริษัทปลาทั่วประเทศไทยก็เจริญแล้วเนาะบัดนี้เนาะเอาครับผม มาป.2รู้เก่งหมดเลยนี่ป.2เหมือนกันเนาะ นี่แบงค์ไหนครับนี่ แบงค์ร้อยเก่งมากเลยสาธุสาธุมือแบมือนะแบมือมา สาธุสาธุแบมือเลย เอามาอีกนิดนึง ครับผมป.2ชื่ออะไรครับผม ฮะ ชมพู่ อะ แมงโกอยู่ไหนแมงโก แมงโกอยู่ไหนแมงโก ไม่ใช่ชมพู่เนาะ มาม่วง <laughs> พอถามเฉยๆอาสาธุสาธุ ตัวเลข สมประสงค์ นี้แบงค์อะไรแบงค์ ร้อยเก่งมากราคามูลค่าอยู่กี่เท่าไหร่ กี่บาท100 บาทโอ้รัชกาลที่ 10เก่งมากสาธุสาธุ ตัวเลข เอาเลยนะครับ เอาเลยนะครับนี่ ตอบได้เนาะตอบได้เนาะ ตอบได้นะ ตอบได้นะ แบงค์ไหน แบงค์ร้อยเอาไปเลย สาธุสาธุสาธุ แบงค์ไหนนี่ แบงค์ร้อย อะไรนะหินสูง แบงค์ โอ้เก่ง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 อีกแล้ว หินสูงมันจะคนเก่งเก่ง แบงค์อะไรครับ แบงค์ร้อยสาธุสาธุเอาเลยนะครับ สาธุสาธุ